สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AutoCraze Garage ช่องที่พาคุณไปสัมผัสทุกมุมมองของยนตรกรรมระดับโลก ถ้ายังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ล่าสุดจากเรา วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับรถกระบะที่ทุกคนรอคอย สองพันยี่สิบหก Toyota Hilux TRAVO รถกระบะสไตล์สปอร์ตที่รวมความแข็งแกร่ง ความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัยไว้ในคันเดียว โตโยต้า ไฮลักซ์ ทราโว สองพันยี่สิบหก มาพร้อมดีไซน์ใหม่หมดจดโฉบเฉี่ยวและดุดันมากกว่าที่เคย เส้นสายของตัวถังได้รับแรงบันดาลใจจากแนวคิดความแกร่งและความทันสมัย กระจังหน้าแบบใหม่ขนาดใหญ่ดีไซน์ทรงรังผึ้ง เสริมด้วยโคมไฟหน้าเลดเต็มระบบที่ให้ความสว่างคมชัดแม้ในสภาพอากาศมืดหรือฝนตก ล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วลายใหม่ให้ความรู้สึกพรีเมียมและเต็มพลัง ห้องโดยสารของ ทราโว ก็ไม่แพ้กันภายในตกแต่งด้วยวัสดุคุณภาพสูง เบาะหนังแบบสปอร์ตดีไซน์ใหม่ที่รองรับสรีระได้อย่างสมบูรณ์แบบ แผงหน้าปัดดิจิทัลขนาด สิบสอง นิ้วเชื่อมต่อกับจอสัมผัสกลางขนาด สิบจุดห้า นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียงพรีเมียมจาก เจ บี แอล ให้คุณดื่มด่ำกับทุกการเดินทางอย่างเต็มอรรถรส ช่องชาร์จ ยู เอส บี-C ทั้งด้านหน้าและหลังถูกออกแบบให้ใช้งานง่ายสำหรับผู้โดยสารทุกตำแหน่ง ในด้านขุมพลัง Hilux ทราโว สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดแปด ลิตรที่พัฒนาใหม่ให้แรงม้าสูงสุด สองร้อยสิบ แรงม้าแรงบิดมหาศาลกว่า ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่ปรับจูนให้ตอบสนองได้อย่างรวดเร็วและนุ่มนวล ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Full Time พร้อมโหมดการขับขี่ สี่ รูปแบบได้แก่ Eco Normal Sport และ Off-Road เพื่อรองรับทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นทางเรียบในเมืองหรือเส้นทางสมบุกสมบันบนภูเขา ช่วงล่างของ ทราโว ปรับปรุงใหม่ด้วยระบบกันสะเทือนแบบ Double Wishbone ด้านหน้า และ Leaf Spring แบบใหม่ด้านหลังให้การทรงตัวมั่นคงและนุ่มนวลกว่ารุ่นก่อนหน้า ระบบเบรกได้รับการปรับปรุงด้วยดิสเบรกขนาดใหญ่ทั้ง สี่ ล้อ เพิ่มความมั่นใจในการหยุดรถในทุกสถานการณ์ ด้านความปลอดภัยโตโยต้าจัดเต็มด้วยระบบ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดประกอบด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมเบรกอัตโนมัติระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันตามรถคันหน้า และกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้คุณจอดรถหรือขับในพื้นที่แคบได้ง่ายขึ้น โตโยต้า ไฮลักซ์ ทราโว สองพันยี่สิบหก ไม่เพียงแต่เป็นรถกระบะสำหรับงานบรรทุก แต่ยังตอบโจทย์ผู้ที่รักการเดินทางและต้องการความหรูหราในเวลาเดียวกัน ด้วยดีไซน์ล้ำยุคสมรรถนะอันทรงพลังและเทคโนโลยีสุดล้ำมันจึงเป็นคู่หูที่พร้อมไปกับคุณในทุกเส้นทาง สำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะที่ทั้งแข็งแกร่งและสวยสะดุดตา Hilux ทราโว คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้าม และนี่คือเหตุผลที่ AutoCraze Garage ภูมิใจนำเสนอรถรุ่นนี้ให้ทุกคนได้สัมผัสก่อนใคร อย่าลืมกด Subscribe ช่อง AutoCraze Garage และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปรถใหม่รีวิวสุดมันและการอัปเดตวงการยานยนต์จากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ